สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวของใช้นะคะ ทั้งหมดนี้ซื้อไปด้วยเงิน 13,000 กว่าบาทค่ะ มาดูว่าแต่ละอันราคาเท่าไหร่นะคะ จะมารีวิวให้ดูค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวของที่ไปซื้อนะคะ จากห้างค่ะ มีหลาย ๆ ห้างแล้วก็ตลาดสดด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้ประมาณ 400 กว่าดอลลาร์นะคะ เรามาดูว่าเป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่นะคะ ประมาณ 13,600 กว่าบาทค่ะ มาดูนะคะ อันนี้ไปซื้อจากตลาดสดก็มีนะคะ อันนี้ไปซื้อจาก farmer market นะคะ เป็นข้าวโพด 5 ฝัก 2 ดอลลาร์ 50 เซนต์ค่ะ ตอนนี้ค่าเงิน 1 ดอลลาร์ 1 ดอลลาร์ 33 บาทนะคะ อันนี้ก็จะตกประมาณ 80 กว่าบาท ข้าวโพด 5 ฝักนะคะ 5 ฝักแล้วก็หัวบรอกโคลี 3 หัว ประมาณเท่านี้นะคะ แต่อันนี้เหลือหัวหนึ่งเพราะว่าเราทำกินไปแล้ว 3 หัวเท่านี้ 5 ดอลลาร์ค่ะ เราไปซื้อ อันนี้ซื้อจากตลาดสดนะคะ แล้วก็มีพริกหวานลูกละ 1 ดอลลาร์สีเขียว แล้วก็สีแดง 1 ดอลลาร์ 50 เซนต์นะคะพริกหวานแต่เรากินไปหมดแล้ว อันนี้จะมารีวิวแบบที่ยังเหลือนะคะ แล้วก็มะละกอลูกขนาดเท่านี้ 2 ลูกซื้อจากตลาดเอเชียนนะคะ ตลาดขายของเอเชียนะคะ 2 ลูกนี้5 ดอลลาร์กว่าๆนะคะ ประมาณนี้ ลูกก็ไม่ใหญ่แต่น่าจะไม่ใช่อ๋อเป็นมะละกอบราซิลนะคะ อันนี้ก็พอกินได้พอทดแทนมะละกอไทย แต่ถ้าอร่อยเท่ามะละกอไทยก็ไม่อร่อยค่ะ อันนี้ประมาณ 5 ดอลลาร์กว่าๆนะคะ ประมาณ ตอนนี้ 33ประมาณ 180 กว่าบาท 2 ลูกมะละกอนะคะอันนี้ซื้อจากห้างวอลมาร์ทแครอทอันนี้ถุงละ 1 ดอลลาร์ 33 บาทนะคะ อันนี้กล้วย แต่กล้วยไม่แพงค่ะ กล้วยหอม 4 ลูก 79 เซนต์นะคะ 79 เซนต์ อ๋อ26 บาท ประมาณ26 27 บาท 4 ลูกก็ถือว่าไม่แพง อันนี้ กระเทียมนะคะ 3 ดอลลาร์ประมาณ 100แล้วก็ อันนี้2 ดอลลาร์50 เซนต์ ก็ไม่แพงค่ะ ตัวนี้ อันนี้ ไม่แน่ใจเท่าไหร่ประมาณ ไม่ถึง5 ดอลลาร์ค่ะ อันนี้จำไม่ได้ประมาณนี้ค่ะ วุ้นเส้น มาม่าจากร้านเอเชียเป็นแพ็คใหญ่ แพ็คละ8 บาทหรือ10 บาทไม่แน่ใจที่ไทยนะคะ อันนี้1 ดอลลาร์ค่ะ แพ็คละ1 ดอลลาร์ ซองละ33 บาท อันนี้2 ดอลลาร์75 เซนต์เป็นเส้นหมี่เหลืองแห้งนะคะ คือเราจะซื้อเส้นสดมาไว้ไม่ได้ เพราะว่า มันเสียแล้วก็จำเป็นต้องซื้อเส้นแบบนี้แล้วก็มาแช่น้ำเวลาทำก๋วยเตี๋ยว อันนี้แฟนจะชอบเส้นนี้นะคะ อันนี้2 ดอลลาร์75 เซนต์2 ดอลลาร์75 เซนต์ อันนี้90 บาท90 กว่าบาทค่ะ อันนี้ไม่แพง แล้วก็อันนี้ ซีอิ๊วขาวขวดละ5 ดอลลาร์ขวดละ165 บาท ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ น้ำจิ้มลูกชิ้นน้ำจิ้มปอเปี๊ยะน้ำจิ้มหวานนะคะ อันนี้ก็5 ดอลลาร์เหมือนกัน100กว่าบาท165 บาท นะคะ แล้วก็ข้าวค่ะ อันนี้ซื้อจาก ร้านเอเชีย อันนี้เป็นข้าว เหนียวนะคะ อันนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพิเศษ อันนี้25 ดอลลาร์ค่ะ 25 ดอลลาร์9 กิโล ข้าวเหนียว25 ดอลลาร์นะคะ เดี๋ยวแป๊บๆเดี๋ยวจะคูณให้ดูว่าประมาณเท่าไหร่25 คูณ 33 อันนี้ประมาณ825 บาท ข้าวเหนียว9 กิโลนะคะ แล้วก็อันนี้ เป็นข้าวเจ้าค่ะ ข้าวเจ้า ข้าวหอมมะลินะคะ29 ดอลลาร์ตัวนี้29 ดอลลาร์ 11.34 กิโล29 ดอลลาร์ นะคะ ถุงนี้จะประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้ค่าเงินอยู่ที่ 33นะคะ29คูณ33ประมาณ957 บาทข้าวหอมมะลิ ก็เราจะซื้อไว้กิน ได้ประมาณเดือนกว่านะคะ2ถุงนี้เดือนกว่าถึง2เดือน แล้วก็อันนี้คือถ้วยใบใหญ่ใบนี้8 ดอลลาร์8 ดอลลาร์ประมาณ264 บาทค่ะถ้วยใบนี้ ถ้วยใบใหญ่นะคะเพราะว่าซื้อเครื่องครัว มาไว้ใช้ค่ะแล้วก็หม้อใบนี้ตอนแรกอยากได้ซึ้งนึ่งนะคะแต่มันไปหาแล้วไม่มีก็เลยซื้อหม้ออันนี้แล้วก็ ซื้อ อันนี้ไว้ข้างใน อยากได้หม้อซึ้งเหมือนที่เราอยู่ไทยแต่ว่ามันไม่มีถ้าจะซื้อก็น่าจะเป็นแบบ ออนไลน์นะคะคิดว่า ก็ มาดูกันต่อนะคะเมื่อกี้ความจำเต็ม หม้ออันนี้63 ดอลลาร์ค่ะ มาดูนะคะ63 ดอลลาร์63 หม้อใบนี้นะคะ 2,079 บาทค่ะ ไม่อยากได้เลยนะคะแต่ว่าแฟนก็ให้ซื้อนะคะเพราะว่าอยากได้ อยากได้ซึ้ง แล้วก็มาซื้ออันนี้เพื่อจะใส่เข้าไปในนี้นะคะ อันนี้10 ดอลลาร์ประมาณ300 300กว่าบาท ซึ่งไม่อยากได้หม้อนี้เลยมันแพงมากค่ะ 2,000 กว่าบาทหม้อใบนี้นะคะอ๋อ แล้วก็อันนี้12 ดอลลาร์ค่ะ300กว่าบาทเกือบ400เกือบ400จะมาทำไว้ทำขนมนะคะแล้วก็อันนี้ ที่ตัดเค้ก13 ดอลลาร์13 ดอลลาร์400 กว่าบาทเฉพาะอันนี้นะคะเพราะว่าจะทำขนมและทำเค้ก ตอนแรกก็ว่าจะไม่เอาแต่สามีก็ให้ซื้อค่ะ แล้วก็อันนี้เอาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ อันนี้300 กว่าบาท10 ดอลลาร์เวลาเราทำเราจะชอบทำก๋วยเตี๋ยวกินกันเราก็เลยซื้ออันนี้ซึ่งมันมี แบบที่เขาลวกอยู่แล้วแต่มันเล็กนะคะ ก็เลยแฟนก็ให้ซื้อตัวนี้ค่ะ นี้ก็จะมาดูเครื่องอันนี้ผ้ากันเปื้อนอันนี้5 ดอลลาร์นะคะ เวลาทำกับข้าว อภินันทนาการจากสามีให้ซื้อค่ะ5 ดอลลาร์ สามีใจดี แล้วก็อันนี้เป็นเหมือน เป็นผ้าห่มนะคะเป็นผ้าห่มเอาไว้คลุม อันนี้20 ดอลลาร์600กว่าบาท นะคะ20 ดอลลาร์600กว่าบาทค่ะผืนนี้ นะคะแล้วก็หมอนใบนี้ค่ะ12 ดอลลาร์300กว่าบาท น่าจะ400หรือเปล่าคะ ตอนนี้เราจะคูณ33นะคะ เกือบ400ค่ะหมอนใบเดียว จะบอกว่าเราเป็นคนไทยอะเนาะเวลาซื้อของเราก็จะคูณด้วย ค่าเงินนะคะตอนนี้ค่าเงินมันขึ้น33อันนี้2ช้อนนะคะ2อัน1 ดอลลาร์2อัน1 ดอลลาร์อันนี้3 ดอลลาร์ค่ะ ก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่ จะมาแพงก็หม้อใบนี้ค่ะ 2,000 กว่าบาท แล้วก็ถ้วย ใบเล็กอันนี้7 ดอลลาร์ก็ ซื้อที่ ห้างโฮมกู๊ดนะคะ เป็นห้างที่แบบขายเครื่องของใช้ภายในบ้านและมีแต่อันสวยๆอันนี้ก็ดีไซน์สวยค่ะชอบอันที่มันเป็นสี่เหลี่ยมอันนี้7 ดอลลาร์ก็ไม่แพง7 ดอลลาร์ อันนี้8 ดอลลาร์ค่ะก็ไม่แพงเป็นถ้วย ซื้อมาไว้ เวลาแฟนเพื่อนแฟนมาแล้วก็เอาไว้ใช้นะคะ อันนี้18 ดอลลาร์ค่ะ6ใบ18 ดอลลาร์เป็นจานนะคะ อันนี้10 ดอลลาร์4ใบ4ใบ7อ๋อ10 ดอลลาร์ค่ะอันนี้ ตัวนี้เซลล์นะคะใบละ2 ดอลลาร์ใบละประมาณ66 บาทใบเดียว อันนี้เซลล์แล้วนะคะอันนี้เซลล์แล้วแล้วก็ซื้อมา6ใบ อันนี้ก็เซลล์แล้วค่ะใบละ4 ดอลลาร์แล้วก็ซื้อมา2ใบ4 ดอลลาร์ใบนี้จะตกใบละจานก็จะตกไปละ ตกใบละ130กว่าบาทนะคะ4 ดอลลาร์ เราก็ซื้อมา2ใบ แล้วก็ เป็น อันนี้10 ดอลลาร์ ประมาณ330 บาทต่อใบ อันนี้เหมือนกันค่ะ10 ดอลลาร์300กว่าบาท อันนี้5 ดอลลาร์ อันนี้ทำเอาไว้ทำขนมเค้กค่ะ เพราะว่า ตอนนี้ก็ กำลังขอ ปรับสถานะนะคะ ก็ยังทำงานไม่ได้ ก็ หัดทำขนมไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็อันนี้10 ดอลลาร์ซื้อจาก HomeGoods นะคะ เอาไว้ทำ เค้กกล้วยหอม มัฟฟินอะไรที่คล้ายๆเค้กกล้วยหอมนะคะ ที่บ้านก็มีแต่ว่ามันจะเป็นหลุมใหญ่นะคะแฟนก็เลยให้ซื้อหลุมเล็กมาไว้ใช้ นี่ค่ะ ของใช้ทั้งหมดนี้ประมาณ 13,000 เกือบ 14,000 บาท ซึ่งไม่ถูกใจมากเลยคือหม้อนี้ 2,000 กว่าบาทค่ะทุกคน อ๋อ แต่ก็ โอเคเอาไว้ทำหลายๆอย่าง ที่บ้านก็มีอยู่แล้วนะคะ หม้อแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะซื้อมาทำไม แต่ทีนี้พอดีไม่มีหม้อนึ่งปลา ก็เลย เอามา adapt ทำค่ะ จบการรีวิวค่ะ ของทั้งหมดได้เท่านี้ <laughs> ไม่ได้มาอวดอ้างอะไรนะคะ คือเอามาพูดให้ฟังว่าการดำรงชีพของที่นี่มันจะต่างจากบ้านเราค่ะของทุกอย่างก็จะแพงเพราะว่า เราคนไทยนะคะ เวลาซื้อของก็จะคูณด้วยเงินบาท แต่ฝรั่งเขาก็จะไม่คูณค่ะ แต่ของบางอย่างก็คือแพงมาก ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ บ๊ายบาย อันสุดท้ายค่ะ ลืมรีวิวเครื่องทำกาแฟนะคะ 25 ดอลลาร์ค่ะ รวมกับของเมื่อกี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ